ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะฮะ ประจวบคีรีขันธ์ครับ อยู่ตรงสะพานสลามวิถีนะฮะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะฮะชนป่านนี้ยังต้องถามกันอยู่ว่าตรงอยู่ตรงไหนนะ <laughs> ผมบอกไปหลายคลิปแล้วนะว่าอยู่อ่าวประจวบนะเวิ้งอ่าวประจวบนะมันจะมีสามอ่าวนะฮะคือ
จังหวัดประจวบเลย
อ่ะ จังหวัดประจวบ
อำเภอเมืองคุณโจ
อาอยู่อำเภอเมืองเลย
ต้อง คุณโจต้องว่าอำเภอเมืองด้วย
อำเภอเมืองประจวบนะครับ
จ้ะ
เมืองประจวบจะมีสามอ่าวใช่ไหม
ใช่หนูอยู่อ่าวหนูอยู่อ่าวประจวบ
มีอ่าวอะไรบ้าง ก็อ่าวประจวบครับ
ขวามือหนูอ่าวน้อยเอ้ยอ่าวมะนาวซ้ายมืออ่าวน้อย
อ่าวมะนาว อ่ามันจะมีอ่าวน้อยอ่าวอ่าวมะนาวอ่าวประจวบ เราอยู่ตรงกลางเลยฮะข้างสะพานสลามวิถีนะ ก็หากันได้ง่ายๆครับหน้าทะเลแบบนี้นะฮะ
คุณโจดู แมงดาเนี่ยมันไม่ได้ตัวน้อยๆนะคุณโจรู้ไหม มันไม่ไม่มีความจำเป็นหนูไม่เคยอยากปรับราคา ไปน่ะดูแลพี่เนี่ยครึ่งตัวร้อยแปดสิบ
อืม
ยำปูม้ากุ้งสด
ปูม้ากุ้งสด
พี่ไม่ล้านะ ค่ะ พี่จ๋าเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ลูกสาวเดินไปส่งที่เสือเลยจ้ะ อยู่ตรงไหน นู้นนะจ๊ะพี่จะนั่งตรงตรงโน้นหรือจะลากมานั่งนี่ก็ได้ <laughs> มีวัยรุ่นเดินตามเราระบายสี ปูม้ากุ้งสด
ปูม้ากุ้งสุกก็ทยอยมาเรื่อยๆนะฮะลูกค้านะครับ คนส่วนใหญ่เป็นคนพื้นที่นะคนประจวบนะแล้วก็มีนักนักท่องเที่ยวด้วยบางส่วนนะฮะ
จ้ะ นักท่องเที่ยวสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สักครู่นะคะ
คือผมมีไม้กันสั่นนะผมไม่ถนัดนะ
จ้ะ
<laughs> ยังใช้ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เดี๋ยวใช้มือถ่ายปกติก่อนนะฮะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นี่ ออสโมอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ครับครับ
สวัสดีลูกลูกค้าอะไรลูกจด มีจ้าลูก จ้า นาน้องผู้หญิงอยู่ไหนปูม้ากุ้งสดเผ็ดน้อยอ๋อของพี่เองจ้ะ พี่ เชื่อไหมไม่มีความจำเป็นไม่เคยอยากปรับราคาไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะว่ารวยแล้วปรับหรือไม่รวยหรืออะไรก็ตาม ไม่มีความจำเป็นนะจะไม่นั่นเลย แต่ว่าแมงดามใหญ่ แล้วมันไข่เยอะ แล้วแล้วมันปรับราคาขึ้นมานิดหนึ่งกับต้นทาง ทีนี้หนูขายหนูก็ไม่สบายใจสักที หนูไม่เคยให้ลูกค้าเต็มตัวสักทีนะนี่ให้พี่ เพราะหนูจะคุยบอกลูกค้าประจำ บางคนขอซื้อยกตัวก็ไม่ขาย ไม่อาบน้ำยังติดเหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณค่ะ ของพี่ผู้หญิง น้องน็อตนะลูก น้องน็อตหรือเปล่าตำข้าวโพดกุ้งสุกเผ็ดพอดีไหมลูกจ้ะ แต่คุณโจว่าขายยกตัวแบบนี้ก็สบายใจดีนะ
ครับ
นะ เรามาห่วงยึดติดราคาเดิม แล้วใส่ไม่เต็มตัวคนเห็นเขาก็อยากซื้อเต็มตัว
ก็ขายทั้งสองแบบเลย ทั้งเต็มตัวทั้งแบบแบ่ง
คุณโจ ได้ คือ คือหมายความว่าอย่างนี้ แต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนน่ะ มัน เราเราไม่ใส่เต็มตัวสามร้อยอ่ะเพราะตัวมันใหญ่คุณโจก็เห็นตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเราเรายังเป็นราคาเดิม คุณโจนึกภาพออกไหมเนี่ย
ครับ
แต่ตอนเนี้ย มันใหญ่ตลอด แล้วคนจะขอซื้อยกตัว
อืม
เราก็ไม่ขาย เรามาคิดไปคิดมาจังหวะ เราเปลี่ยนเมนูใหม่ เราขายมันยกตัวเราปรับราคามันใหม่เลย
อืม ตอนนี้ขายยกตัวแล้วก็มี
ไม่แบ่งเราก็แบ่ง
แบ่ง
แต่หมายความว่า
อ๋อถ้ายกตัวสามร้อยสิบ
มันมีราคายกตัวสามร้อยห้าสิบไปเลย
อ๋อใช่ใช่อ่าเข้าใจแล้วยกตัว
เพราะแต่ก่อนเราใส่มันก็ใส่ไม่เต็มตัวค่ะไอราคาสามร้อยอ่ะ
อือฮึ
แต่เราแจ้งให้ลูกค้ารู้
ยกตัวนี่รวมรวมยำรวมอะไรแล้วนะ
รวมหมดแหละคุณโจ
อ่า ก็คือสามร้อยสิบนะ
อือหือ ของมันก็ขึ้นต้นทางเลยสามสิบบาท
ก็คือตัวใหญ่ขนาดนี้นะ ตัวใหญ่เลย
น่ากินมันแน่นคุณโจก็รู้อยู่แล้วของหนูมันของเมย์หมดแหละ
ครับ
อ่าดูแลพี่นะลูก
ขายยกตัวนะฮะ
โคตรม่วงแค
แล้วก็ครึ่งตัวก็ราคานี้นะ ไม่ถึงตัวก็มีนะ
ใช่เพียงแค่มันปรับราคาสูงขึ้นมาหน่อย
เอาบอกได้เลยแล้วกันว่าจะต้องการแบบไหนนะฮะ ง่ายๆเลยครับ คุยกันได้เลยฮะ เรื่องเรื่องราคาของ
จะทานอะไร
ไข่แมงดานะ ทานอะไรฮะ แบบไหนจัดได้หมดนะครับ
ข้าวโพดมะม่วงหอยแครง
โคตรม่วงหอยแครง
จ้าลูกค้าสั่งเน้นหอยแครงเขาไม่เน้นเฟอร์นิเจอร์ จ้า
คนนี้นี่ร้านไหนเขากินทุกร้าน กินทุกร้าน
เจ้าเจ้าเจ้าปากดี
ชอบจริงๆ
<laughs>
ชอบจริงเลยยำเนี่ย ทั้งยำทั้งส้มตำนะเจ๊เขาจัดหมด
บายพี่เพิ่งหนึ่งร้อย จ่ายแล้ว เจ๊วุ้นเส้นไปขี่รถสิบนาทีมาหาแม่
วุ้นเส้นนะวุ้นเส้นนะ
ถ้ายี่สิบนาทีแม่ให้ขับรถรอบเขาสามรอบ <laughs> สิบพอ ข้าวโพดไข่เค็ม <laughs> โจทะลึ่งจริงๆ คุณโจเนี่ยนะชินชากับกับคนกำเหนือ ของพี่คนที่ถามว่า อีกนานไหมได้อะจำได้ไหม น้องน้องพึ่งที่จ่ายตังค์แล้วอ่ะ หนึ่งร้อยอ่ะจ่ายแล้วแค่เขียนชื่อพี่พึ่ง
ยำไข่เค็ม ส้มตำไข่เค็มเหรอ
ยำไข่เค็มคุณโจ
ยำไข่เค็มครับ
คุณโจเนี่ยนะเรามาเมาส์กันหน่อยหนูว่าคุณโจเป็นคนที่ชินชากับโลกใบนี้แล้ว
ครับ ครับ
ไม่มีความรู้สึกรู้สาอะไรหรอก
<laughs> ด้านอย่างเงี้ยเหรอ
รู้ว่าใครเขาไม่ชอบให้ถ่ายแอบไปถ่ายเขา
<laughs>
เจ๊วุ้นเส้น คุณโจเนี่ยออกสื่ออยู่เนี่ย
ออกสื่ออยู่ออกสื่ออยู่ <laughs>
คุณโจเนี่ยนะวอนตลอด โจเขารู้หมดแหละใครยังไงอะ ยาก เฉยๆชินชาแล้ว <laughs> ไม่งั้นจะเป็นยูทูบเบอร์อยู่ได้ทุกวันนี้เฉยๆเนาะ ธรรมชาติ <laughs> ไป น้องจุ่มนะห้าสิบบาท พี่เพิ่งขอบคุณนะคะ ไม่จำเป็นนะไม่ให้รอนานหรอก กุ้งสุกโคตรม่วงล้ารสจัดจัด น้องเจี๊ยบ ทำเลยหรือเปล่าลูก โอเคสวัสดีค่ะลูกวันนั้นมาไม่ได้ทานเลยลูก <laughs> อันนี้คุณแม่เหรอลูก อันนี้คุณแม่ไหมคะลูก โอเค มาน้อยหน่าชีวิตแม่เคยจำใครได้ <laughs> เจ๊วุ้นเส้น ของเจ๊วุ้นเส้น
อ๋อครับ
ม่วงโพดกุ้งสุกล้ารสจัดจัดเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทแซ่บๆไปเลย
จ้า
เจ๊วุ้นเส้นของเรา ขาประจำนะขาประจำ
น้องน้องปอนมาเอา น้องปอนโทรมาเอาเมื่อไหร่อะลูก
รู้สึกว่าไหลบัวนานแล้วไม่เห็นนะ
ทำเลย ม่วงแมงแคง
มันน่าจะ หายากช่วงนี้นะฮะ
ม่วง จ๋า แมงวัน Hello my God มา แคง ลงเลยต้องตีให้ตาย <laughs> ไปของน้องมาลูกหนึ่งร้อยนะ ลูก ไหนพี่เจี๊ยบไปไหนพี่เจี๊ยบมาหาน้าน้อยหน่อย รวมทะเลลูกเอาสุกหรือสด เดี๋ยวแก้ไข ได้
ของเจ๊บะผลไม้
ได้ลูก
อ้าวแต่มีความลับจะลองชื่อน้อยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปเขียนในคลิปเลย <laughs> ร้านส้มตำยำเจ๊น้อย
เขาเรียกว่าชื่อเล่นๆหนูเนี่ย
<laughs> ชื่อเล่น ชื่อส่วนตัวใช่ไหม
คุณโจฟังจริงๆอะหนูชื่อน้อยกับครอบครัวเนี่ย
เขาเรียกส่วนตัว อ่าถ้าเขาวงในนะ
สมัยใช่วงนอกเนี่ยสมัยหนูทำงานอะ
ถ้าวงในเขาจะเรียกว่าน้อย
เมียบอสหนูเขาชื่อน้อย
ครับ
พอแคชเชียร์เรียกน้อยหันทั้งคู่
อ๋ออ๋อ
ตั้งแต่นั้นเป็นเล็กมาตลอด
กี่ปีมาแล้วครับ
เป็นสิบปีแล้วค่ะ
เป็นสิบปีนะ
จ้ะ
แสดงว่าดั้งเดิมเลยชื่อน้อย
พ่อแม่ตั้งให้มาเจ๊ชื่อน้อยจ้ะ
อ๋อพ่อแม่ตั้งให้มาชื่อน้อย ร้านส้มตำยำเจ๊น้อยอ่าละครับมีมีร้านใหม่แล้วชื่อใหม่แล้วโอ้ย
เดี๋ยว ไป ไปตั้งชื่อคลิปเดียวเอ๊ะ
แล้วตั้งชื่อคลิป
เจ๊เล็กมาแต่ใด
เออเออเออดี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 ร้านส้มตำยำเจ๊น้อยเฮ้ยเจ้าใหม่เว้ยเจ้าใหม่
เออคุณโจไปได้ใครมา
<laughs>
แหมแหม good idea good idea
เจ้าใหม่เจ้าใหม่ จริงๆแล้วก็เป็นคนเดิมนะฮะ ชื่อดังเดิมพ่อแม่ตั้งให้เนาะ
จ้ะ
เจ๊น้อยนะ
พี่เจี๊ยบลูกใส่ถ้วยเลยนะ
คำว่าเล็กกับคำว่าน้อยในความหมายเหมือนกันนะ
มันเหมือนแต่ว่าน้อยอ่ะจริงๆอะโหล
เหมือนกัน อ๋อคนชื่อคนต้นน้อยมันเยอะมีเยอะไง
โหลชื่อเล็กอะจริงๆมันฟังน่ารักกว่าหน่อย
ชื่อเล็กก็โหลเหมือนกันแหละ <laughs> ชื่อเล็กก็เยอะในประเทศไทยเนี่ย
ภรรยาคุณโจก็เล็ก
ผมว่ามีเป็นล้านอ่ะคนชื่อเล็กเนี่ยกับน้อยเนี่ย
จ้ะ
ชื่อนั้นสำคัญจะไหนนะครับไม่เกี่ยวนะครับก็
ลูก จ้ะ
อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรนะทำอาชีพอะไรนะ ชื่อเป็นแค่นามเรียกขาน
จ้ะ รวมทะเลร้อยหนึ่งค่ะคุณโจ
ผมทะเลหนึ่งร้อยบาท
ผลไม้กุ้งสุก พี่เจี๊ยบแล้วของลูกไม่มีอะไรที่เน้นใส่ปลาร้าลูกไม่ใส่ปลาร้าเหรอ
ถามว่าปลาร้า
ฮะ ไหนให้น้าน้อยถามหน่อยอันโน้นน่ะไม่ได้ใส่
ของเจ๊บะเอา
เออ
เออเห็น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 
พอลูกลืมมานะ
เห็นเห็นน้องเขามาเรียกพี่น้อยอ่ะ
น้าน้อยน้าน้อย
แสดงว่าเรียกชื่อผิดแน่เลยเนี่ย <laughs>
มีศักดิ์เป็นน้า
อือฮึ อ๋อเป็นนาเขาใช่ไหม
คือ คือเขาอ่ะเป็นหลานสะใภ้หนู
หลานตะไคร้ <coughs>
จ้ะ
หลานตะไปมากินส้มตำยำเจ๊น้อย เฮ้ยมีชื่อใหม่เรียกแล้วเว้ย
โจ โจเพิ่งรู้ความจริงเนาะ
เขินเขินเขินอย่านะ ร้านส้มตำยำเจ๊น้อยนะครับแซ่บๆกันไปเลย
จ้ะเดี๋ยวคน
ใส่ปลาร้าเปล่า
ชอบใจคุณโจ
มะม่วงนี่คือไม่ไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหมคะ
เขาต้องสงสัยคุณโจไปเอา
ไม่ใส่ไม่ใช่โอเครู้เรื่อง
ไปเอาใครมา
ป้าน้อยไอ้ยำรวมทะเลของเพื่อนเจ๊แบบไม่ใส่
เห็นไหมเห็นไหมเขายังเรียกน้าน้อยอยู่เลยเห็นไหม
ลูกของแต่ของลูกใส่ รู้เรื่อง เนี่ยเห็นไหมล่ะพอจำได้ว่าเจ้าเจี๊ยบเนี่ย ถ้าถ้าไม่มีปลาร้ามันเหมือนชีวิตขาดหายอะไรไปสักอย่าง
อ๋อ มันไม่แซ่บนะ
เขาเขารู้สึกเลยว่ากินยังไงมันก็ขาด
มันต้องแซ่บๆนัวๆซะหน่อย
จำได้
อ่ะซื้อมาเมื่อวานเนี่ยใครจะซื้อต่อมาเอาเนาะไอ้ไม้ไม้กันสั่นเลยเนี่ยมาเอาซื้อนะใครจะซื้อ
โปรโมทค่ะ
<laughs> มันเกะกะ โกโปรก็จะขายเหมือนกันเพิ่งซื้อมาเขาบอกภาพไม่สวยอาจจะขายอีก
จ้ะ ก็ไอเนี่ยเสียงมันไปก่อน
อ่าใช่แล้ว
หนูดูอยู่อ่ะ
อ่าอ่ามันดีเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะต้องไปไปเคลมไปเคลมนะ
ใช่ใช่
วันนั้นนะจริงๆแล้วนะเดี๋ยวแก้ข่าวนิดนึงผมอะตั้งกล้องไว้อ่ะบอกตรงบอกบอกความบอกกันตรงๆนะวันนั้นผมไปหาลูกค้านะที่โรงแรมนะไปเช็ค
ได้
ไปพบลูกค้าแล้วผมตั้งกล้องไว้ทีนี้ผมไม่รู้ว่า
พี่ออย
อ่าอะไรบ้างนะเวลาที่เขามันไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับผมถ่ายไปตามธรรมชาตินะฮะก็บางทีอาจจะมีการ
พี่แก้ว
อ่าพูดอะไรบ้างนะฮะที่มันขัดหูต้องขอประทานอภัยนะเนื่องจากเป็นคลิปที่ไม่ตัดต่อนะผมไม่
น้องเจี๊ยบไม่ได้เอากุ้งขึ้นมาโชว์หรอกนะลูกนะ
ได้ชอบตัดต่อคลิปนะฮะเป็นคลิปธรรมชาตินะ ปรากฏว่าเสียงมันดีเลย์นะฮะเสียงดีเลย์
มันไม่ได้ใส่
เดี๋ยวจะลองไปคุยกับทาง GoPro ดูนะฮะ อินสตาแกรมนะว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่มาฮะ เพราะมันดีเลย์จริงนะลูกเออพอดีเขาบอกผมถึงรู้นั่นน่ะ
ใส่ปลาร้าให้มันด้วย
นี่ครับ
เมื่อวานหนูก็ไปกินตำถาดมาฝีมือน้ำนุช
อ๋อ แม่ใช้ปลาร้า
ปลาร้าปลาร้าน้ำนนปลาร้าน้ำน้อย
ลูกฟังแม่ใช้ปลาร้าที่ร้านนะน้อยลูก
ปลาร้า
จ้าแต่ว่า
ยังบอกกับเพื่อนเลยเนี่ยปลาร้าปลาร้าส้มตำเจ๊เล็ก
ปลาร้าหอม อือฮึ
ใส่บัวมีไหม
ร้านส้มตำยำเจ๊น้อย
ไม่มีจ้า อ้าวสวัสดีจ้า
เอาผลบริจาค เอาแล้วนะข้าวโพด
น้องเจี๊ยบร้อยเจ็ดสิบลูก แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ร้อยเจ็ดใช่ไหม แล้วก็ม้า
ร้อยกับเจ็ดสิบบาทลูก
เดี๋ยวรอมันมาก่อนจะกดตังค์มาส่ง
ได้ลูก
อีกสามสิบบาทพอไหมนะ
นี่นะมานิดนะ
พอกุ้งสุก
จ้ะ ทำไมทำไมมาถึงนี่ต้องน้ำลายไหล
มันหอมไงของแม่ค้านะ
เอ้ยพูดจาดีนะเนี่ย
อืม แถมให้จะแถมให้
นี่ได้กลิ่นอยู่นี่ได้กลิ่นเลยอะ
ก็พูดจากันดีๆน้อยนะออกสื่อดี <laughs> อะไรไม่ดีก็หลังไมค์
นี่นะคิวต่อไปดาวโอเคคิวเราดูก่อน
เดี๋ยวหนูดูแลให้
หกโมงเดี๋ยวมา ทันใช่ไหมคะคุณแม่
ปูสุกคุณโจข้าวโพดมะม่วง
ครับ
ได้ปูม้าหนึ่งตัว ใส่ข้าวโพดมะม่วงเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
สวัสดีค่ะ พี่ออนกุ้งกระถั่วได้ มาพี่ออน ได้จ้ะ ที่สอง
ปลานะ เวนะ
เวนเวน
เวรกรรมพวกเนี้ย อร่อยนะชิม
ส้มตำกุ้งสดล้า พี่สวัสดีค่ะ
บ้านแม่อยู่อ่ะ ตั้งแต่ตัวเล็กๆจำไม่ได้นะตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วที่แต่งแล้วจำไม่ได้เหรอ แม่เขาทำแล้วครบแล้วแล้วก็นี่ทำใหม่อีกแล้วทั้งพ่อทั้งแม่เลย
สีนี้กะว่าจะอยู่ได้กี่ปีเนี่ยปีหนึ่งได้ไหม
ไหน
ป้ายนี้ถึงปีไหม
ไม่ถึงคุณโจ
ห้าเดือนหกเดือนนะ
ค่ะ
มันเพราะว่ามันโดนแดดเลียโดนโดนอะไรบ้างนะ
แต่เราชอบเราเราชอบทำอะไรออกมาจากใจมากกว่า
เยอะ
เราเลยไม่ไปให้เขาทำ
อ่าใช่ใช่
ถามว่าขี้เหนียวไหมไม่ขี้เหนียวหรอก
ใช่ใช่
ขายของยังแถมลูกค้าจะตาย จะมาขี้ของขี้เหนียวอะไร
มันมันคือเขียนเองแล้วมันจะมีความสุขด้วย
คือคือพอเราคิดเงินมันอยู่ในใจเราหมดอ่ะ
ครับ เมนูนะ
มันไม่มีอะไรผิดเพี้ยนแถมเราก็เขียนเอง
ที่แรกเป็นสีฟ้านะตอนนี้เป็นสีเหลืองนะฮะ
ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสีอะไรฮะ สีชมพู ต่อไปเป็นสีชมพูนะฮะ
ๆขอบคุณนะคะ
อ๋อนี่ อืม
อ๋อสวัสดีค่ะพี่อาร์เดี๋ยวหนูหยิบตังค์ให้ อ๋อไอ้หน้าเวอร์อีก พี่อาร์เดี๋ยวหนูหยิบตังค์ให้ จ้า ติ๊งต้องไหนน่ะนั่งหั่นมะม่วงอยู่ข้างมะนาวลูกไม่เห็น เมื่อกี้หนูไปตลาดนัดมาหนูเจอแม่ด้วย นาอุ้ย จ้า เดี๋ยวดูดิ อะไร ไม่ไม่ต้อง ไม่มี ให้ทั้งคู่ ลูกไปแวะกับแม่ลูกก็รู้